ครับผมสวัสดีครับ ผมช่างวันนะครับ วันนี้เอางานทรง CZ มาดูหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นงานดิบนะครับผมขัดละเอียดไปให้แล้วก็แกะลายไปให้ตัวนี้ลูกค้าจะไปเซาะร่องเองนะครับ นะครับ เพราะผมก็ไม่มีสเปคของลูกค้าครับ ลูกค้าขอมาแบบนี้ผมก็ทำตามนี้เพราะลูกค้าจะเซาะร่องเอง <coughs> ตัวนี้ก็ ท้ายนะครับ ตัวนี้ทำแบบให้มันกลมๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ งานก็ประมาณนี้นะครับ ขัดละเอียดแกะลายให้ ตัวนี้ก็หลักร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าไปทำเองนี้นะครับ เสาะร่องทำสีเอง ครับงานก็ประมาณนี้นะครับ ทรง CZ นะลูกค้าขอแบบทรง CZ มาผมก็ทำให้นะ ตัวนี้เป็นทรงของไอ้นั่น CZ อะไรนะสี่ห้าสองหรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะ ท่านใดสนใจงานพันท้ายนะครับ งานพันท้ายแบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อของช่างนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ลูกค้าจะไปเซาะร่องเองหรือไปทำเองก็ ราคามันก็ลดลงมาตามนั้นนะครับ มันไม่เหมือนสำเร็จรูปแล้วสำเร็จรูปมันก็ราคาเต็มหน่อยนะครับ เอาไปเซาะร่อง แต่ลายกันเลื่อนตัวนี้ผมแกะให้นะแกะให้เฉยๆแกะให้ฟรีนะครับเนี่ยแกะให้เข้าไปเลยครับ นี่นะแกะสองข้างนะ สอง CZ นี่นะครับ ท่านใดสนใจครับงานบ้านท้ายแบบบ้านๆนะครับ ติดต่อมาได้นะครับช่องทางนี้ก็ยังรับทำอยู่เรื่อยๆนะครับ งานมันก็ออกออกทุกวันนะครับ ออกเรื่อยๆอยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ก็ใจเย็นนะครับ เพราะบางครั้งมันก็อย่างว่าเนาะมันทำงานแบบ ใช้เครื่องขัดเครื่องอะไรมันบางครั้งมันก็เกิดอุบัติเหตุนะ ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับมือ <laughs> โดนมือโดนอะไรมันก็บางครั้งก็หยุดไปหลายวันอยู่ครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ของช่องของช่างวันนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ